เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่จำลองชีวิตการใช้ชีวิตในโรงเรียนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าฮะ รอหน้าโหลดเกม มี jetpack ด้วยเหรอ เกมนี้ ทำไมมันดูแบบสุดยอดขนาดนี้ อลังการกว่าที่เราคิด จำลองชีวิตการใช้ชีวิตในโรงเรียนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเป็นสาวน้อยที่ชื่อว่า ชื่ออะไรอะอาคากิหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ How are you <laughs> เราไปโรงเรียนกันแบบนี้ <laughs> ไม่ต้องเดิน <laughs> นี่คือวิธีการไปโรงเรียนแบบใหม่ เอ้า รอด้วยสิ <laughs> โอเค โอ้โห สุดยอดเลยนะ มี jetpack ด้วยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว jetpack ก็มาว่ะ อุ้ยรถชน <laughs> เกือบไป โอ้โห ผมขี่ jetpack ไปโรงเรียนได้ไหม แล้วจะทำยังไงให้ขึ้นเนี่ย ขึ้นสูง ไม่ได้ อ๋อ ลอยขึ้นลอยลงจากแบบนี้ เฮ้ย เจ๋งเลย ผมลอยเข้าไปในโรงเรียนแบบนี้เลยนะฮะ สะดวกสบายครับ อุ้ย ตรงนั้นมีอะไรเล่น โอ้โห ของใครไม่รู้ ไหนดูสิ Action to right กดตรงนี้ใช่ไหม โอ้โห โรงเรียนนี้ นี่คือการจำลองใช้ชีวิตในโรงเรียนที่สุดแสนจะไฮเทคนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ใครที่กดเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำอะไรต่อไป Hello สวัสดี ขับชนแม่ง <laughs> เอาขึ้นไม่ได้ว่ะ <laughs> ฮิวช่วยด้วย เอ้ย เดี๋ยวสิ เราเผลอไปต่อยเธออะตามไปนะฮะ ปิด jetpack ก่อน ดูวิ่งไวมากเลยอะไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม คุยกันก่อน สวัสดี Hi ไหนคุยอะไรอีก Apologize come with me talk kiss hug กอดหน่อย อย่าล้อเล่นนะ ทำไมนายไม่ให้เรากอดอ่ะ ฮะ นายนี่เป็นคนที่ come with me มากับฉันหน่อย ฮะ why ทำไม อ่ะ ไม่มา อ๋อ มันจะคล้ายๆ Yandere Simulator ใช่ไหมที่เราแบบจะต้องแบบทำการฆาตกร <laughs> ทำการฆาตกรรม ฮะ ไหนมีภารกิจเขาบอกว่า Chinese character Lesson English เรียนวิชาภาษาอักษรภาษาจีน เรียนวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็เรียนวิชาคอมนะครับ มา ไปเรียนกันดีกว่าทุกคน <laughs> นักเรียนผู้ไฮเทค สุดยอดเลยบินได้ด้วย ทิ้ง jetpack ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เอ้ยทิ้ง สกีอะไรนะเขาเรียกอะไรสกูตเตอร์หรือเปล่า ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วผมจะต้องไปเรียนที่ไหนวะเนี่ย อันนี้ห้องเรียนเราหรือเปล่า สวัสดีทุกคน เราเข้ามาแล้ว เฮ้ยหวัดดี ต้องคุยกับหนุ่มหล่อหน่อย มีปัญหาอะไรกันเหรอ เอ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบชัวชัวชัวต่อยกันเฮ้ยชุบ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 ฮะเฮ้ยชาชาชาโอ้ยจะตายเจ็ดแปดลูกเจ็ดแปด เออเออเออตาย <laughs> โอ้โห อะไร <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ เมื่อกี้เราตายแบบงี่เง่ามากนะครับ เราจะต้องไปจัดการเจ้าแว่นนั้นให้ได้ อย่างแรกเราจะต้องหาอาวุธในมือก่อน เจ้าแว่นเอ๋ย แกจะต้องโดน เอาอะไรดี มีจักรยาน มีรถยนต์ ผมว่าไม่น่าจะเอาเข้าตึกได้ เดี๋ยวเถอะเจ้าแว่น แกจะต้องโดนฉันเอาคืน สะดวกสบายไหมใช้ jetpack มา แต่ตอนนี้เราหาของติดไม้ติดมือไปก่อน เอาไปฝากคุณแว่น จะต้องเจอ อันนี้อะไรอะ Change Code Action อ๋อ มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงมาว่ายน้ำได้นั่นเอง แต่ไม่เกี่ยวอะไร ผมจะไปหาของอะไรติดไม้ติดมือก่อน ดูซิว่าเราจะเจอของดีๆหรือเปล่า แจ๊ดได้ด้วยทุกคน พุ่งได้ ดูรอบๆโรงเรียนก่อนนะครับว่ามีอะไรเปล่า เฮ้ย เราเป็นนักมวยฮะ แล้วตอนนี้เราสามารถขึ้นไป เดี๋ยวจะจัมอึ๊บจัมกระโดดเข้าไปยังไงวะเนี่ย มาแล้ว ฉันเกลียดความเจ็บปวด หวัดดี hello มีอะไรกันเหรอ ต่อยกันบอก เอาไม่ใช่ด้วยโบ๊ะบะโบ๊ะบะโอ้โห ทำไมเก่งจังวะ เจ็ดแปดลูก dash dash หนี ออกจาก เฮ้ย นายออกจากตรงนั้นอ้าวโอ้ my god เจ็ดแปดลูกเจ็ดแปด dash โดนไล่ตี โอ้โห ดูเขาตามลงมา เขาตามลงมา ติด โอเค เดี๋ยวผมจะไปขับรถ อ่าฮะ หวัดดีแม่สาวน้อย <laughs> เรียบร้อย ผมว่าน่าจะไม่รอดแล้ว โดนขนาดนี้วิ่งชนรถตั้งหลายรอบ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขาวิ่งชนรถเองนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ กดอะไรอ่ะ Carry action to carry <laughs> Jetpack ลูก <laughs> Jetpack เอาไปส่งเขาไปส่งกลับค่าย นี่ไงเพื่อนนายอ่ะ เนี่ย เพื่อนนาย <laughs> เรามาให้ อ่ะ <laughs> นี่คือคนที่แพ้การต่อสู้กับเรา แน่จริงนายก็มาต่อยกับเราที่ลานจอดรถอ่ะ <laughs> นายมาต่อยกับเราที่ลานจอดรถได้นะ เดี๋ยวเราไปเรียนก่อน Hello สวัสดีอาจารย์ <laughs> มาในชุดนักมวยเลย โอ้โห นั่งเรียนนั่งเรียนก่อน ฮึบ นั่งเรียนได้ไหม Action to sit เรียน PC ไม่ใช่นี่หว่า เราต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเอาเรียน PC complete โอเค เรียบร้อย Intelligence up เดี๋ยวนะ ห้องนี้มีแว่นไหม มีแว่นคุงไหม เฮ้ย นี่ไงแว่น แว่น นาย <laughs> หวัดดีแว่น นายมีคดีกับเราอยู่ นายจำได้ไหม Attack เอ้ย Attack ไม่ได้ว่ะโอ้ Hello what มากับฉัน ทำไม Talk ไป ไป ออกมาเดี๋ยวนี้ ออกมา โอ้โห <laughs> ไม่ยอมออกมาว่ะ แว่นไม่ยอมออกมาว่ะ เราต้องทำให้ชั้นเรียนนี้ยกเลิกให้ได้ ต่อยอาจารย์ ต่อยอาจารย์ได้ไหม <laughs> Come on จาน เอาจานหายไป เฮ้ย แว่น แว่นจะต่อยเราอ่ะ แว่นจะต่อยเราอ่ะ โอ้โห แว่น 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 และแว่นบักโอ้ my god jetpack แว่นมาว่ะ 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 dash dash หนี dash หนีแว่น แว่น แว่นโอ้จะตาย จะตาย จะตาย โอ้ไม่ dash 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 หนีไม่แว่น นายอย่ามายุ่งกับเราโอ้แว่นแม่งตามจริง แว่นแม่งตามจริง แว่นตามจริง โอ้โห แว่น อย่างตามเลย อย่างตามเลย แว่นรอแป๊บหนึ่ง Action ได้ drop jetpack action ได้ ไหนแว่น มาสิ <laughs> มาสิ ว้า <laughs> ในที่สุดเราก็ล้างแค้นได้ <laughs> มานี่เลย jetpack dash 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 <laughs> ไม่มีอาวุธไม่เป็นไร เราใช้รถเป็นอาวุธได้ มันจบแล้ว มันจบแล้วแว่น ฉันเรียนต่อไปวิชาวิ่งมาราธอนนะครับ ถ้าวิ่งมาราธอนเนี่ยต้องวิ่งอยู่แถวนี้แน่เลย ต้องวิ่งตรงสนาม ตรงไหนนะ แล้วนี่ไง สนามวิ่งมาราธอน เราเจอแล้วแว่น เราจะพานายไปส่ง เราพานายมาส่งที่นี่ นายถูกแจ้งตำรวจ <laughs> ไม่ แจ้งตำรวจทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ถึงแม้หลักฐานจะคาอยู่ก็เถอะ ผมไม่ได้เอาหลักฐานมานะ แว่น นายยังไม่ตายใช่ไหมแว่น เราก็แค่ตีกันแล้วนายก็แค่สลบไป นายวิ่งมาชนรถเองเราเฮ้ย นายวิ่งมาชนรถเราเองนะแว่น ไม่เป็นไร หลักฐานคาอยู่ในมือเลยว่ะ เอาไงดีวะ ปล่อยหลักฐานกันดีกว่าเฮ้ย แว่น แบะ แว่นไปไหนอะ ไม่มีนะฮะ <laughs> แว่นจมหายไปแล้ว มีทุกคนมาวิ่งมาราธอน ผมวิ่งด้วย drop jetpack วิ่งมาราธอน <laughs> เนียนไหม มาวิ่งมาราธอนไม่มีอะไร เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ ผมเห็นอะไรผิดปกติ ต่อยแม่ง <laughs> jetpack <laughs> โอ้โห นี่มันการป่วนโรงเรียนแท้ๆ วันนี้ถือว่ามาทดลองระบบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นจริงจังในรอบหน้านะฮะ ไม่รู้ว่ามันต้องมีภารกิจอะไรให้ทำบ้าง <laughs> ทำอะไรเราไม่ได้สิ ไปไกลเลยนะ ต่อยแม่ง <laughs> โอ้ my god เยอะมาก เยอะมาก เฮ้อ คุณต้องกินซูชิ ไม่อย่างนั้นคุณจะตาย What? ตายเพราะไม่ได้กินซูชิเนี่ยนะ มันมีระบบหิวด้วยเหรอวะเนี่ย โดนตำรวจจับ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคทุกคน วันนี้เรามาลองระบบของเกม Sakura School Simulator ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวผมจะมาเล่นในตามเนื้อเรื่องเล่นแบบทำภารกิจดูว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นหรือเปล่า แล้วก็สำรวจโรงเรียนมากกว่านี้นะครับ EP แรกก็มาลองระบบดู ผมพบว่า Jetpack OP มากนะครับ แล้วก็รถก็เป็นของที่ดีจริงๆนะครับ <laughs> ใช้รถไม่เป็นประโยชน์นะทุกคน โอเค ไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะ EP นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ใครชอบ หรือว่าติชมอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ